สวัสดีครับ ทันข่าวบันเทิงมาเลยครับ ยังไงเพื่อนก้อยอรัชพรโพสต์ฟาดเดือด งานนี้ไม่ต้องเอ่ยชื่อแต่มีคนสะดุ้ง เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่หลายคนกำลังจับตามองสำหรับความรักของนิกกี้ณฉัตร จันทพันธ์และก้อยอรัชพร โภคินภากร ที่มีข่าวลือว่าทั้งสองกำลังมีปัญหากัน ขณะที่ฝ่ายชายเดินหน้าง้อเต็มสูบ แต่ก็มีการโยงไปถึงนุ่นสุทธิภาคงแนวดี แถมชาวเน็ตยังมีการขุดคลิปเก่าๆของสาวนุ่นที่ถึงเนื้อถึงตัวนิกกี้ออกมา จนนุ่นต้องออกมาชี้แจงว่าเป็นแค่พี่น้องที่รักกัน รวมทั้งยังเผยอีกว่าปัญหาของทั้งคู่เกิดจากการที่นิกกี้กลับบ้านไม่ตรงเวลา ล่าสุดระอุขึ้นไปอีก หลังจากที่เพื่อนของก้อยที่ชื่อว่าน้ำหอม ได้โพสต์ฟาดว่ารำคาญผู้หญิงคนหนึ่งมาก แต่ก้อยไม่ให้พูดชื่อ ซึ่งก็ทำคนโยงไปที่นุ่นอีก รวมทั้งนัตตี้ นันทนัทกัดกุล เพื่อนสนิทก้อยก็เผยฟาดว่าไม่มีใครเลิกกันเพราะกลับบ้านไม่ตรงเวลานะคะ ส่วนวีวิโอเลตวอเทียที่โพสต์ภาพชูแก้วแชมเปญพร้อมข้อความว่าความยุติธรรมทำหน้าที่ของมันแล้ว คุณสมควรได้รับ โดยน้ำหอมก็ได้เข้ามาแชร์ต่อพร้อมฟาดฟาดว่าจะไม่พูดว่าสมควรได้รับ แต่ถึงเวลาของมันแล้ว เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิง ข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ